สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Emperor ได้เป็นไพ่ The Magician แล้วก็ราชินีถือถ้วย อัศวินถือไม้ ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่หกถ้วย ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกสลับแถวล่าง ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Five Five of Cups Judgment The Temperance นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Eight of Cups อิทธิพลใต้สำรับได้ King ถือดาบ ไพ่ค่อนข้างดีเกือบหมดเลยนะครับ มีไพ่เสียใบเดียว นอกนั้นก็ค่อนข้างดีหมดเลย ดังนั้นก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับสำหรับชาวสิงห์เนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นนะครับ มีความรู้สึกราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยขึ้นมาเป็นตัวตนของเขาค่อนข้างดีเลยนะครับ แปลว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่เขากับคุณเนี่ยจะมีแรงดึงดูดระหว่างความรักความสัมพันธ์ร่วมกัน โดยเฉพาะคนธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างดูอ่อนไหวเซนซิทีฟง่าย แต่เขาค่อนข้างที่จะทุ่มเท หรืออาจจะมองคุณไปในทางมุมบวกได้ดีขึ้น แต่เขาจะค่อนข้างแบบมีอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความงอนมากนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เขาหน่อยเขาจะเหมือนกับค่อนข้างมีภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่ดีกับคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะราชินีถือถ้วยปรากฏเนี่ยแปลว่าเหมือนเขาจะค่อนข้างดูแล take care เอาใจใส่กับคุณดีขึ้น ให้ความสำคัญกับตัวคุณมากขึ้น และเหมือนกับเขาจะค่อนข้างเห็นคุณดูดีมีเสน่ห์ในสายตาเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นราชินีถือถ้วยปรากฏขึ้นมาเป็นตัวตนเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่เขากับคุณจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันให้มากขึ้นด้วยเช่นกัน อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้เนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างลงตัวกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมีความสุขความสมหวังมีโอกาสที่ตัวเรากับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันมีประเด็นมีปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในช่วงของเดือนนี้นะครับมีไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาหนึ่งถ้วยเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความหวังใหม่มีสิ่งดีๆที่เขาอาจจะมอบนะครับความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาหนึ่งถ้วยเนี่ยปรากฏขึ้นมาแล้วแปลว่าเขาจะเริ่มฟื้นฟูตัวเองแล้วเริ่มมีความรู้สึกดีๆกับตัวคุณมากขึ้นมองคุณในทางด้านบวกมากขึ้นนะครับให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้นทำให้เรากับเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีใครนะครับที่มีปัญหามีประเด็นกันในอดีตเนี่ยมีโอกาสที่เขาอาจจะกลับมาขอโทษคุณก็ได้นะถ้าเขาผิดเขาก็จะกลับมาขอโทษคุณมีไพ่หกถ้วยเกิดขึ้นหรือถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดเขาก็ให้อภัยคุณแบบนั้นเป็นต้นมันเป็นอะไรที่เป็นมนต์เสน่ห์กับการดึงดูดกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันที่ดีมากๆเลยหนึ่งถ้วยพัฒนาไปเป็นถึงหกถ้วยนะครับก็แปลว่าความรักของเรามันจะมีการเริ่มต้นนะครับในสิ่งที่ดีบางคนอาจจะ reset ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วมีการพัฒนามีการเติบโตไปข้างหน้าแล้วมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสที่เขาอาจจะ return กลับมาหาคุณกลับมาให้ commitment กับตัวคุณหรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวกันมากขึ้นด้วยเช่นกันยังมีไพ่ The Temperance เกิดขึ้นด้วย Temperance ในตามหน้าไพ่คือ Infinity ถูกไหมครับ Infinity ตรงนี้หมายถึงว่าตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสกลับมาได้อีกเหมือนกันเนาะเพราะว่าไพ่สองใบนี้มันแปลว่ามีโอกาสของการกลับมาได้ทั้งคู่เลยเนาะแบบว่าคุณกับเขาอาจจะค่อนข้างปรับทิศทางของมุมมองความรักความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงมีการที่จะเหมือนพยายามอารมณ์อร่วยกันนะครับมีปัญหากันก็จริงแต่ก็รู้จักให้อภัยกันอารมณ์อร่วยกันมากขึ้นให้ความสำคัญกันมากขึ้นนะครับหรือใจเย็นกันทั้งคู่มากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ตามหน้าไพ่เนี่ยมันก็มีไพ่ของความเป็นนกาทีฟเล็กๆอยู่บ้างเล็กน้อยก็ต้องพยายามค่อยๆเปลี่ยนแปลงคุณก็จะค่อยๆมีโอกาสของการเปิดรับพลังงานดีๆนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาทำให้เรากับเขามีความสุขความสมหวังที่ดีต่อกันได้อย่างที่บอกว่าบางทีเขาอาจจะให้คอมมิตเมนต์กับตัวคุณหรืออาจจะกลับมาหาคุณนะครับมาสานสัมพันธ์ต่อกันก็อาจจะเป็นไปด้วยอาจไปได้ด้วยนะครับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยังดูเหมือนงอนๆแง่นๆหน่อยอะไรแบบนี้มันก็จะค่อยๆมีโอกาสของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการเคลียร์พลังงานนะครับบางสิ่งบางอย่างได้เนาะเพราะมีไพ่ The Temperance มาพร้อมกับ The Magician Temperance กับ The Magician หมายถึงการแก้ไขปัญหา หรือการพยายามอารมณ์อร่วยกัน พยายามที่จะปรับความเข้าใจกันนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบคิดกันในคนละแง่มุมมองความรู้สึกในสิ่งต่างๆ หรือกำลังแบบมีประเด็นมีปัญหามีการงัดข้อกันไม่ยอมกันเนี่ย ถ้าเราพยายามหาจุดกึ่งกลางได้ ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วตัวคุณก็จะเป็น มนต์เสน่ห์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาอะมีความรู้สึกดีกับเรา แล้วก็เข้าหาเรามากขึ้น ให้การยอมรับกับเรามากขึ้น เพราะราชินีถือถ้วยขึ้นมาเป็นไพ่ประจำตัวของเขา ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีความอ่อนไหว มีความรู้สึกที่แบบ อยากจะ เปิดรับพลังงานดีๆกับตัวคุณมากขึ้นด้วยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเราค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนทุกอย่างจะดีขึ้นนะ แค่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอยอีกสักพักสักหน่อยหนึ่งเนาะสำหรับราชินีถือเหรียญมาปรากฏ ราชินีถือเหรียญหมายถึงราศีธาตุดินพฤษภกันราศีมังกร อันนี้อาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่คนที่คุณรออยู่หรือเป็นคนที่คุณกำลังโหยหาอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเรารู้จักปล่อยวางอดทนอดกลั้นแบบราชินีถือเหรียญได้ ผู้ทรงคุณค่านะครับ อ่าแล้วก็ค่อนข้างแบบเขาเรียกว่ายึดยึดในลักษณะของคุณธรรมจริยธรรมความถูกต้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความจริงใจความซื่อสัตย์เนี่ยราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่มีมนต์เสน่ห์ที่ดีในการดึงดูดในการพัฒนาสภาวะจิตใจความหนักแน่นความมั่นคงอย่าอ่อนไหวกับความรู้สึกจนเกินไป เพราะมันมีไพ่ใบนี้นะครับ Five of Cup เกิดขึ้น Five of Cup มาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ใครที่กำลังร้องไห้กำลังมีประเด็นมีปัญหากันเนี่ยหรือกำลังมองไม่เห็นอนาคตเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันยังสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ และยังสามารถที่จะหลุดพ้นจากปัญหาจากความทุกข์จากสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ไพ่ The Judgment มา Judgment เนี่ยแปลว่าการถูกพิพากษา หรือพูดง่ายๆก็คือการจบสิ้นกับปัญหาในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้และปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณยังจมอยู่ในอดีตเหมือนกับไพ่ห้าถ้วยอยู่เนี่ย คุณยังจมอยู่กับความเสียหายสามถ้วยที่เหลือที่อยู่ในเบื้องหน้าของคุณ แล้วคุณมัวแต่ปิดหน้าปิดตา ไม่ได้มองถึงอนาคตที่อยู่ข้างหลัง แล้วมันมีสลักแห่งกาลเวลาที่ฝังอยู่ มันแปลว่าคุณต้องใช้เวลากับการเรียนรู้ การปรับ การปล่อยวาง ไพ่ใบนี้คือการปล่อยวาง และการเริ่มต้นใหม่นะครับ มันมีหนึ่งถ้วยด้วยอย่างที่บอกไปว่าหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นถ้าเราเปิดใจยอมรับรักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเองนะครับ มันจะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์กว่าเดิมเป็นสิบเท่าร้อยเท่า แล้วมันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์ในการดึงดูดเขาได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยพยายามเปิดรับพลังงานมากๆสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าชาวสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มีออร่าอยู่ในตัวอยู่ในตน เพราะดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นแต่ดาวพื้นดวงของคุณตกอริมรณะวินาศนะครับ แต่ถ้ามีตัวช่วยอยู่ก็พอไปได้ แต่ถ้าไม่มีตัวช่วยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มีออร่าอย่างที่ที่เป็นมากนะครับ ดังนั้นก็ค่อยๆปล่อยวางนะ แต่มันก็ช่วยได้โดยการที่เราอาจจะต้องพยายามทำบุญมากๆหน่อยนิดหนึ่งมันก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ปัญหาอุปสรรคมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไป และทำให้เราสามารถที่จะหลุดพ้นกับปัญหา และเริ่มต้นกับสิ่งดีๆ เข้ามากับชีวิตมากขึ้น Judgment หมายถึงการปล่อยวาง อย่ายึดติด อย่าอย่าไปลุ่มหลงกับสิ่งต่างๆ มากจนเกินไปกับสิ่งที่เรากำลังคิดหรือตัดสินใจ สิ่งที่คุณนะครับกำลังคิดอยู่มันคือความล้มเหลว เพราะว่าผู้หญิงคนนี้กำลังปิดหน้าปิดตา เพราะมันเห็นสามถ้วยที่มันล้มเหลวอยู่เบื้องหน้า แต่ความสำเร็จอยู่เบื้องหลัง แต่เรากลับไม่ได้ไปมองมัน มันแปลว่าเราไม่ได้โฟกัสในระยะยาว ดังนั้นคุณต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดก่อน แล้วตัวคุณจะตกผลึกได้กับสิ่งที่ดีชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าคุณเป็นคนที่จริงจังจริงใจ แต่ข้อเสียก็คือมีอีโก้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยคืออ่าระบบสุริยะจักรวาลคือศูนย์กลางของจักรวาลมันคืออีโก้ มันคือความที่แบบลงให้คนอื่นไม่ได้นะ อันนี้มันคือสิ่งที่คุณต้องปรับนิดนึงเนาะ เพราะอะไร มันมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้นนะ ว่าเขาก็อยากจะมีตัวตนบ้าง อยากจะมีอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนอ่าเป็นต่อกับคุณได้บ้าง แต่คุณน่ะพยายามอาจจะพยายามเหมือนสะกดข่มเขาหรือพยายามที่จะอ่าเขาเรียกว่าพยายามที่จะงัดข้อกับเขาในบางครั้ง มันก็ทำให้เขาอาจจะดูรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยยอมรับเขาอะประมาณนั้นน่ะเพราะเข้าใจนะครับ เพราะว่าชาวสิงห์น่ะเกิดมาเป็นผู้นำไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้ตาม ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีจุดเสีย แต่ถ้าคุณปล่อยวางได้ ละทิ้งอีโก้ ละทิ้งความเป็นตัวตน ละทิ้งในความที่เป็นอะไรที่มันแบบความทะเยอทะยานมากเกินไปเนี่ย ปรับให้มันสมดุลแล้วก็ balance ได้มาก คุณก็จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี เพราะถ้าเกิดคุณพยายามต่อต้านกับเขา มันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่ไม่ success สักทีอ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จสักที แบบนั้นเป็นต้น ค่อยๆปรับ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ของแบบนี้มันไม่ไม่ยากเกินไปนะครับ แต่มันก็ไม่ง่าย เพราะมันเป็นพื้นนิสัยของเราอยู่แล้ว เราก็ต้องพยายามลดตรงนี้ลงไป เพื่อให้ทุกอย่างดูสมดุล balance แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นราศีธาตุลมด้วยนะครับ กุมตุลและก็เมถุนเนาะ ก็มีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์ด้วยกันได้เนาะ เหลือไพ่ใบสุดท้ายคือราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเป็นราศีธาตุเดียวกับตัวคุณ ไม่ได้ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นราศีธาตุเดียว คือราศีธาตุดิน อ่า ธาตุดินก็ขึ้นแล้วเนาะ โอเค ครบทุกธาตุเลยนะครับ สำหรับชาวสิงห์ก็ติดต่อได้ครบทุกธาตุเลย ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ขึ้น แปลว่าคุณอาจจะมี passion กับเขามากขึ้นนะ ทำให้เขาอาจจะแบบเหมือนมี passion กับเรามากขึ้น อยากจะมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ดี ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้น ทำให้มีการกระตุ้น passion ทำให้มีระบบระเบียบกับการที่เรากับเขาเนี่ยเหมือนกับ connect กันได้ง่ายขึ้น ติดต่อสื่อสารกันได้มากขึ้น เพราะเขากับคุณมีความคิดในทางเดียวกันมากขึ้นได้ด้วยนะครับ อัศวินถือไม้ก็พยายามอย่าเร่งอย่ารีบจนเกินไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จดี ใครที่ต้องการอยากจะได้ commitment นะครับ มีโอกาสได้ commitment มีโอกาสได้การกลับมาของคู่ครองคนรัก มีโอกาสเคลียร์ความรักความสัมพันธ์กันดีด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ